สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเนาะ ราศีเมถุนเราอ่านแบบไทยนะคะ ราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม เราอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยติดกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ตอนนี้เรามีคนติดตาม สองพัน กว่าคนแล้วนะ เราขอบคุณมาก และของเราก็ได้มีการเปิดสร้างรายได้กับช่อง YouTube ไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง ตอนนี้มันกำลังแบบว่ามีการปล่อยโฆษณาเข้ามาแล้วเนาะ เรารบกวนถ้าไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไป รบกวนอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาเนาะ ช่วยดูโฆษณาให้เราหน่อย มันถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับช่องเหมือนกันนะคะ การชมโฆษณาเนี่ย ทีนี้มาดูกัน การงานการเงินและในเรื่องของความรักของคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ในเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี่เป็นยังไง เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ดำเนิน ดำเนินทางกันมาถึงเดือนสุดท้ายของปีกันแล้ว มาดูกัน ใบแรก The Death จ้ะ The Death เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีพฤศจิกก็ได้เนาะ The Death เขาบอกว่าอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่างที่คุณประสบพบเจอมาเนี่ย ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้ว เรื่องไม่ดีต่างๆ สุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วย ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้ว ตอนนี้เขาเรียกว่า The Death มันเป็นลักษณะของการจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ transformation เนาะ การได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าเนาะ มาดูกันต่อ อืม Hangman Hangman เป็นลักษณะของการหยุดพัก เหมือนเราโดนแขวนเอาไว้อะ โดนแขวนเอาไว้ เอ่อ หยุดในเรื่องของงาน มีใครบางคนอาจจะถูกออกจากงาน ถูกโกงเงิน ถูกหักหลัง อะไรแบบเนี้ย เหมือนเราชีวิตเราพักเอาไว้ก่อน แต่ว่าลักษณะ The Hangman อะ <coughs> เขาเป็นลักษณะของคนที่คิดต่างนะ คิดต่างมองไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่า Hangman เขาเป็นลักษณะของคนห้อยหัวเนาะ คุณอาจจะมีลักษณะของการที่คิดอะไรออกได้บางเรื่องเนี่ย เห็นไหม Hangman เขามีลักษณะของญาณเนี่ย เป็นคนที่แบบหยั่งรู้ได้ อะไรบางเรื่องเนี่ย คุณจะคิดได้ คิดออก เหมือนแบบจะแตกฉานในเรื่องนั้นน่ะ อืม The Hangman เนาะ <coughs> ในเรื่องของสุขภาพนะคะ The Hangman เขาบอกว่าให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับขาเข่า ระวังอุบัติเหตุ ระวังตกหล่นขาเข่า โดยเฉพาะเข่าข้างขวาเนาะ ระวังนะคะ ดูกันต่อ อืม Nine of Cups นะคะ Nine of Cups มันเหมือนลักษณะของการ กำลังจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารเรื่องดีๆ ความรักความสัมพันธ์ดีๆ การเริ่มต้นใหม่ ดีๆกับใครบางคนเนี่ย เหมือนแบบ อัศวินขี่ม้าขาวคนเนี้ย เขากำลังจะเข้ามา แต่เขาจะเข้ามาแบบช้าๆ ค่อยๆเดินเข้ามา เหมือนแบบจะมาเรียนให้มีการแบบได้เรียนรู้กัน ศึกษากันอย่างช้าๆ อย่างเงี้ยเนาะ หรือ Nine of Cups เนี่ยเขาเป็นลักษณะของการ อธิษฐานก็ได้เนาะ การอธิษฐาน การขอพรก็ได้นะคะ เหมือนแบบ อยากให้คุณ ลองตั้งจิตอธิษฐานดูในสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็นเนาะ ทำจิตให้เป็นสมาธินิ่งๆ แล้วลองอธิษฐานดูนะคะ อืม Eight of Wands Eight of Wands เป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ คุณจะคิดได้ คิดออก กำลังจะมีเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ เข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของงาน เหมือนแบบ หรือมีใครบางคนอาจจะได้ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรใหม่กับใคร มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะเนี่ย ถ้าติดอยู่กับเรื่องของไพ่ถ้วย มันก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่กำลังขี่ม้าขาวเข้ามาเนี่ย เหมือนกำลังจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ ครั้งใหม่กับใครบางคน เพราะเนี่ยคุณได้จบแล้วไง จบเรื่องเดิมสิ่งเดิมไปแล้วนะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นเข้ามานะคะ สี่ถ้วย <coughs> สี่ถ้วยมันเป็นลักษณะของคนที่ นอย น้อย สี่ถ้วยมันเป็นลักษณะของคนที่ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ ยังไม่อยาก อืม ยังไม่อยากรับ <laughs> เห็นไหม อัศวินขี่ม้าขาวมาหยิบยื่นสัมพันธ์ดีๆให้ แต่คุณยังไม่รับ คุณเฉยอยู่ คุณนิ่งอยู่ คุณ ยังอยากมีสติ มีสมาธิอยู่กับตนเอง หรือมีใครบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ลองนั่งสมาธิดูก็ได้ เพราะว่าเนี่ย แฮงแมนเขาเป็นลักษณะของคนที่มี มี เขาเรียกว่า เป็นคนที่หยั่งรู้ได้ด้วยตนเองอะ มีจิตสัมผัสอะ มีญาณ เขาเรียกว่าอะไร มีลางสังหรณ์อะ เออ มีลางสังหรณ์อะ เลยแบบ เลยทำให้ใครบางคนอาจจะอยากมี มี ทำสมาธิก็ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรื่อง เรื่องที่คุณเคยเจอเจอเนี่ย เอ่อ บางคนอาจจะเคยตกงานมา อ่า ถูกไล่ออกจากงาน ถูกหลอกถูกโกง เนี่ย สิ่งต่างๆมันกำลังจะ จบไปแล้ว มันกำลังจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นแล้วอะนะคะ มาดูกันต่อ <coughs> ลัคนาเมถุน ราศีเมถุน ช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง อืม ห้าไม้ ห้าไม้ให้ระวังความดื้อรั้นเอาแต่ใจไม่ฟังใครชอบเถียง ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณกำลังจะประสบพบเจอเนี่ย ห้าไม้มันเป็นลักษณะของ ของคนที่ เอ่อ ต้องสาม ต้องใช้ความพยายาม ความแข็งแกร่งในการเอาชนะอุปสรรคศัตรูไปให้ได้ แต่การเอาชนะอุปสรรคและศัตรูครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบ เนี่ยคุณชนะนะ คุณถือดาบเอาไว้ คนอื่นเขาทิ้งดาบไปแล้ว แล้วเขาก็ทิ้งคุณด้วย เขาหันหลังให้กับคุณนะ ก็ต้องระวังเนาะ การที่แบบดื้อจนเกินไป ไม่ฟังใครจนเกินไป มันจะทำให้คุณแบบเนี้ยสูญเสียคนอื่นๆรอบข้างนะคะ เราอ่านตามไพ่เนาะ ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ เราอ่านให้แบบนี้นะมาดูกันต่อ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพของคนที่เกิดราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงเดือนธันวาคมนี้ จริงๆแล้ว แฮงแมนเขาเรื่องสุขภาพเขาก็บอกให้ระวังเรื่องการปวดหัวไมเกรนด้วยเนาะ ยืนห้อยหัวอยู่นานท่าทางจะปวดหัว <laughs> ใบนี้สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นลักษณะของความสุขสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกับคนรักกับครอบครัวกับบุตรหลานเนี่ย คุณกำลังจะได้แบบประสบพบเจอกับความสุขสมบูรณ์แล้วในเรื่องของความรักนะอืม เงินก็มาจ้ะ ไม่ใช่รักอย่างเดียวนะจ๊ะ เงินก็มา เก้าเหรียญ เก้าเหรียญเป็นลักษณะของความมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องของเงิน เงินจากการ จากน้ำพักน้ำแรง จากการที่คุณเป็นคนขยันตั้งใจทำงานเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบพึ่งตนเองได้นะ อยู่ได้ด้วยตนเองเนี่ย คุณสามารถหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง แล้วก็หาเงินได้เยอะด้วย หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะกิจการการค้าการขายที่แบบถ้าคิดจะทำแล้วทำได้ดีนะ ของสวยๆงามๆ ของที่เกี่ยวกับสัตว์ ของที่เกี่ยวกับพืชต้นไม้เนี่ย คุณจะทำมันได้ดีเนาะ อันนี้เราอ่านตามไพ่เก้าเหรียญนะ ไพ่เก้าเหรียญเขาบอกว่าแบบนั้น ขายต้นไม้ ขายพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยทำได้ดี เขาเรียกว่าอะไรนะของที่เกี่ยวกับ อาหารสัตว์อะไรแบบนี้ก็จะทำได้ดีนะ มาดูกันอีกสองใบนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพของคนราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเป็นยังไงกันเอ่ย ว้าว สามไม้ งานของคุณจะมั่นคงขึ้น งานของคุณจะแบบพัฒนาก้าวหน้า มีผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุน คนที่แบบจะเข้ามาทำให้ เขาเรียกว่าอะไร งานมันมั่นคงอะ งาน ใครที่รองานอยู่ รอการติดต่อข่าวสารจากแดนไกล เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับการติดต่อข่าวสารนั้นนะ งานที่มานี่มันอาจจะมาจากทางไกลต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ เนี่ย เพราะ เพราะลักษณะของสามไม้เขาเป็นลักษณะของคนที่มองการไกล งานที่มันจะมาจากที่ไกลเนี่ยมันเป็นไพ่ไม้ ไพ่ไม้คือไพ่งานเนอะ แล้วลักษณะของเขาเนี่ยคือเขามองออกไปในที่ไกล คืออาจจะมองข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงต่างประเทศเลย งานที่กำลังจะเข้ามาก็คืองานที่มาจากต่างชาติต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ หรือมีใครบางคน ถ้าคนโสดเนาะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้ ได้พบรักจาก จากแดนไกล หรือสานสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนก็ได้เนาะ ว้าว แปดถ้วย แปดถ้วยมันเป็นลักษณะของการออกเดินทาง คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง เดินทางไกล ห่างบ้าน ห่างคนรัก ห่างออกไปในที่ทุรกันดาร เหมือนแบบคุณหันหลังให้กับสิ่งเดิม แล้วก็ออกไปทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าคุณหันหลังออกไปแล้วอะ แล้วก็เดินหน้าออกไปแล้วอะ เนี่ยการเดินทางครั้งนี้ของคุณน่ะ อาจจะทำให้คุณแบบได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เหมือนแบบได้ ได้เดินทาง ได้บางคนอาจจะไปท่องเที่ยว บางคนอาจจะไปในเรื่องของงานเนาะ มันเป็นลักษณะของการเดินทางอะ แปดถ้วยอะ แปดถ้วยคือ คือ เดินทางออกไป ออกห่างจากบ้าน ออกห่างจากคนรักด้วยเนาะ เพราะว่าเราถ้วยมันอยู่ข้างหลัง ถ้วยมันหมายถึงความรักความสัมพันธ์เนาะ แล้วเราหันหลังออกไปอะ เนี่ย มันเป็น ถ้าเป็นในเรื่องของ ของงานเนาะ งานคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ อ่า ทำธุรกิจเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างประเทศด้วย เนี่ย นี่ต่างชาติต่างประเทศตั้งแต่อันนี้แล้ว นี่ใบนี้ด้วย เหมือนเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานด้วยนะคะ อาจจะไปทำงานไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะ ในบางคนเนาะ ในเรื่องของการเงิน เงินของคุณจะดีขึ้น ฐานะมันจะแบบ ดีขึ้นจากการที่คุณเป็นคนเก็บเงิน เก็บหอมรอมริบอะ เก็บเงินอยู่ เก็บเงินได้เนี่ย เงินมันจะมีมากขึ้นเนาะ ในเรื่องของ รัก ความรัก ถ้าเป็นคนที่ผิดหวัง เจ็บช้ำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เลิกร้างจากคนรักเนี่ย เขาแปดถ้วยมันหมายถึง รักเก่ามันจะหวนคืนด้วยเนาะ อืม หรือเป็นลักษณะของการประคับประคอง ความสัมพันธ์ อืม แต่ไม่ต้องห่วง เรามีสิบถ้วย ความรักของเราสมบูรณ์สมหวัง มีความสุขอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าให้เรา ให้เรารู้จักแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้เนี่ย ลักษณะที่มันเป็นปัญหามีไพ่ใบนี้ใบเดียว คือไพ่ห้าดาบเนาะ ไพ่ดาบมันจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่กำลังจะเข้ามา และ และ และห้าดาบอ่ะ มันอาจจะหมายถึงลักษณะที่เราอาจจะต้องแบบพบเจอกับคนดื้อ คน คน เขาเรียกว่า คนไม่ฟังใคร พูดอะไรก็ขัดแย้งอะไรไปหมดอย่างเงี้ย ความขัดแย้ง เออ มันหมายถึงความขัดแย้งอะ ความขัดแย้ง การที่เจอกับสถานการณ์ที่เราเอาชนะมันยากอะ แต่เราจะเอาชนะมันได้นะ อ่า ที่ต้องระวังคืออย่าหยิ่ง อย่าทะนง ให้ ให้ เขาเรียกว่า ให้ระวังการจะมีปัญหากับเจ้านาย หรือคนที่อายุมากกว่า คนที่ คนถ้าเป็นคนในครอบครัวก็คนที่อายุมากกว่าเราให้ระวังเนาะ ใน ในเรื่องนี้เนาะ ให้ระวังการดื้อรั้นเอาแต่ใจของตนเอง เนี่ย อย่างอื่นไม่มีอะไรดี ดีหมด ยกเว้นใบนี้ ระวังคนพาล คนโกง ถ้าไม่เป็นตัวเรานะ ถ้าไม่เป็นบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวเราก็ให้ระวังคนที่จะเข้ามาเนี่ย มันเป็นคนพาล คนโกง คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ คนไปถึงคนแบบเป็นอันธพาลอย่างเงี้ย ให้ระวังช่วงนี้เนาะ ระวังอย่าเข้าใกล้คนแบบนั้นนะคะ ระวังอย่าอารมณ์ร้อน อย่า ดื้อรั้น อย่าหัวร้อนนะ เออ เนี่ย ห้าดาบเนาะ ห้าดาบ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องไมเกรน นี่ก็ไมเกรน นี่ก็ไมเกรนนะ ให้ระวังความเครียด เนาะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว เงินดี ความรักดี รักจากทางไกลกำลังจะเข้ามาในเกณฑ์ที่คนโสด คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้น งานใหม่ เรื่องใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ คุณจะคิดได้ว่าต่อจากนี้ฉันจะทำงานอะไร แนวทางในการทำงานจะไปในทิศทางไหนเนี่ย งานที่จะต้อง จะเขาเรียกว่าอะไร จะไปติดต่องานกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้เนี่ย มีเกณฑ์ที่ทำแล้วดี ทำแล้วรวย ทำแล้วเก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคน ทุกคน ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ